เกิดขึ้นนะคะเนื่องด้วยการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ โครงการยุวศิษย์ศิลป์รุ่นที่2ขอน้อมถวายความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ด้วยการแสดงชุดอศิรวาทโศกาลัย ประพันธ์บทและบรรจุเพลงโดยดร.ธรรมรงค์บุญราชนักวิชาการละครและดนตรีชำนาญการสำนักการสังคีตกรมศิลปากร แสดงโดยคณะครูโครงการยุวศิษย์ศิลป์รุ่นที่2ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับชมค่ะ
สมเด็จพระพันปี ของเรา ราช ยุรยาต ทิพสถาน พิมานสวรรค์ ไทยทั่วลาวิ่งโยก โศก รำพัน ต่างสำนึก คุณอนันต์ อเนกใน พระเกียรติคุณก้อง ไกล ในแหล่ง ลา เกือประชา คลายทุกข์ สุขสดใส แม้นเสด็จกลับ ฟ้า สุรา ลัย แต่สถิต กลางใจ ไทยนิรันดร์